นะครับ คือเคสเนี้ยก็เป็นเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนายหลีหลีแยมาเยอะเนี่ย เป็นผู้ต้องหาที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวอภัยโทษเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหา นะพอคืนนั้นเนี่ย นะครับนะตีสองเนี่ยนะเป็นเช้าวันที่ สิบสาม นะครับก็ไปทำการลักทรัพย์รถคันแรกเนี่ยนะครับนะหนึ่งกกศรีสะเกษหกสี่หนึ่งแปดเนี่ยในพื้นที่สันทราย นะฮะเสร็จแล้วก็เข้ามาในเมืองเข้ามาในเมืองก็มาก่อคดีมาลักทรัพย์ที่ร้านสวนดอกเซรามิกนะใกล้ๆกับแม่เหียนะฮะใกล้ๆกับขนส่งแม่เหีย นะก็ได้เงินสดไปเนี่ยสามพันบาท นะเจ้าของ ที่ร้านสวนดอกเนี่ยเผอิญเขาติดกล้องนะครับวงจรปิดนะตามโครงการ Police Eye ของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับก็ได้ดูกล้องนะตำรวจก็ล้อมจับนะแล้วรีบเขาเขาเขาดูกล้องอยู่เนี่ยปุ๊บเขารีบแจ้งตำรวจตำรวจไปล้อมจับมันก็หนี หนีนะแล้วก็ไปขโมยนะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะหนีแล้วก็ไปเอารถคันที่สองเนี่ยจอขอรอหกสี่หนึ่งสามซึ่งห่างจากจุดเดิมเนี่ยสามร้อยเมตรนะเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยหนีไปแล้วจากการสืบสวนของชุดสืบสวน กองเมืองเนี่ยนะครับก็สามารถเมื่อเมื่อคืนนี้ก็สามารถติดตามจับกุมตัวคนนี้ได้นะครับในเบื้องต้นเนี่ย นะเขาก็รับสารภาพว่าได้กระทำความผิดเนี่ยทั้งสามคดี และนอกจากนี้เนี่ยในปีไหนที่
สองปีที่แล้วใช่ไหมคดี
ในเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยก็ลักทรัพย์เงินเนี่ยตามตู้บริจาคตามวัดต่างๆนะครับอีกหลายแห่งในเขตพื้นที่เมืองและแม่ปิงนะซึ่งเราคงต้องขยายผลต่อไป
เคยติดคุกนี่
นะเคยติดคุกมาแล้วนะครับในเรื่องของข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนะติดมานานเท่าไหร่ ฮะ สี่ปีกว่านะครับพ้นโทษมาก็มาก่อคดีสดๆนะครับก็เป็นเคสที่น่าสนใจอีกคดีหนึ่ง
มีดนะครับอันนี้มีดมีดลักเอามาจากในร้าน
มีมีมีบอกไหม บอกไหมเอา
อ่ะอย่า โอเค นี่นะ โอ้โหสุดยอดแล้วคันนี้ทำเหมือนกันด้วยว่ะ
มีกุญแจเสียบอยู่
เอาคันนี้เสียบกุญแจคาอยู่ นะที่สันทรายใช่ไหม
ก็อันดับแรกก็ กรุณาล็อกคอครับ
ล็อกคอนะอันดับหนึ่งอ่าอันต่อมา
แล้วก็
ขาตั้งโซ่
ให้ล็อกล้อไว้ด้วยครับ
ล็อกล้อใช่ไหม
ล็อกเราไว้ด้วย
เออถ้าถ้ามีล็อกล้อนี่เราจะไม่เอา นะเพราะมันเอายาก
เอาได้อยู่ ช้าหน่อย
อืม
มันจะเสียเวลา
เสียเวลาในการปลดกุญแจล้อ อืมเราก็เลือกเอาคันที่ง่ายๆ ใช่ไหม นะ